สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้ การ์ดไอ้นี่นะครับการ์ด Garish Worm นะครับ เป็นการ์ดที่ ตีแล้วก็ ติดพิษนะฮะ ถ้าเราใช้การ์ดร่วมกับการ์ด bug เหมือนกัน ไอ้สีแดงๆอย่างเงี้ยคือการ์ด bug นะครับ อ่า สีแดงๆเนี่ยเป็น การ์ด bug นะครับเผ่า bug นะฮะ โอเค อ่าเราดูวิธีการใช้นะครับ นี่ไอ้ Garish Worm เนี่ยมันก็จะเป็นนี่ครับ เป็นหลังเขียวๆอย่างนี้นะ สมมติฝั่งนี้เป็นฝั่งเรา ไอ้ฝั่งนี้เป็นฝั่งศัตรูนะ นี่ผมใช้ PowerPoint นะครับ มีความเก่งกาจในเรื่อง เอ่อกราฟิกมากๆนะครับ เออ ก็มีนะครับ อันนี้ก็จะมีแผ่นของเราก็จะมีการ์ด Garish Worm อ่ะหนึ่งใบ สมมติการ์ดมันออกนะ สมมติการ์ดออก สมมติการ์ดออก มีการ์ด อ่าไอ้อันนี้มันก็มี Garish Worm ข้างหลัง แต่ที่จริงมันมีเนี่ย หางมันก็เป็นของ bug เหมือนกัน ปากก็ของ bug ที่จริงตัวเนี้ย ถ้าเราใช้คู่เนี่ย ถ้าถ้า plant ใช้ Garish Worm แล้วฝั่งตัว bug เนี่ย มันใช้การ์ดอะไรก็ได้ในตัวนะ เพราะว่ามันเป็นของ bug หมดเลย ไอ้การ์ด Garish Worm ของ plant เนี่ย มันก็จะตีปุ๊บแล้วก็จะติดพิษด้วยนะ ได้ damage หนึ่งร้อย ตีตัวสมมติตีตัวนี้นะครับ ตีปุ๊บหนึ่งร้อย แล้วก็ add พิษไปด้วยหนึ่งนะครับ อ่า แต่ถ้าเราใช้ สมมติ turn ต่อไปเราใช้การ์ดอย่างนี้ทั้งสองใบเลย ใช้การ์ดมันก็เป็นการ์ดคลาสเดียวกันนะครับ ก็คือเขาให้ chain กัน chain ก็คือต้องใช้การ์ดเผ่าเดียวกันแต่คนละตัวนะครับ คนละตัวใช้การ์ดเผ่าเดียวกัน เออตัวถึงตัวนี้จะเป็น plant ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันแค่เป็นแค่การ์ดนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องตัวนะฮะ ถ้าใช้สองใบมันก็ปังปังอันนี้ก็จะคูณสองไปเลยนะฮะ คูณสองแป๊บปั๊บคูณสองนะครับเนี่ยแค่สอง สองไอ้นี่เลยสอง สอง poison เลย poison นะครับ ก็คือติดพิษแรงขึ้นเป็นอีกเท่าหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ งงไหมฮะ ถ้างงก็คอมเมนต์นะครับ ถ้าไม่งงก็คอมเมนต์นะครับ ยังไงคอมเมนต์กันมานะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ